สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลมาอยู่ที่ แปลงสวนพริกของคุณน้าเจริญนะครับ คุณน้าเจริญตุ้มคำนะครับ พอดีว่ามีในส่วนของเพิ่นเป็นอันนั้นเนาะเป็นผู้ที่ ตรวจดินว่าสั่นตรวจวัดดินแล้วก็เอายาอะไรมาให้ส่วนในส่วนของพริกเนาะเนี่ยพริกจะสวยจะงามเนี่ยมันต้องอยู่ที่ค่าดินด้วยนะครับ เดี๋ยวพอดีเพิ่นกำลังตรวจดินอยู่พุ่นละเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่เขากำลังตรวจกันอยู่นะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ เต็มเพียบเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้นี่เป็นหมอดินหรือเปล่านี่ คุณน้าเดี๋ยวรายงานตัวชื่ออะไรนี่
อ่าชื่อสมยศเพิ่มด่านกลางค่ะเพ็ญศรีเพิ่มด่านกลางค่ะจากครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ค่ะ
สมยศเพิ่มด่านกลาง โอเค อ๋อครับแล้วคุณลุงล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ครอบครัวนิวซันตะวันใหม่เหมือนกันครับ
ก็พูดเดียวกัน นิวซันตะวันใหม่เหมือนกันเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
วันนี้มาอะไรเรื่องอะไรนี่
เรื่องมาเรื่อง พริกครับ
อุ้ยเอา
โอ้พริก
ไมค์
เอาตกลงนี่ค่าของดินก่อนเนาะ
ค่าของดินตัวนี้ดินอยู่5.2ครับ ดินดีครับ
อ๋อดินนี้ดินดีเนาะ
ครับดินทีไม่เปรี้ยวไม่เค็มครับ
ค่ะ
อ๋อ 5.2 นี่คือค่าของดินนะครับ
ค่ะ
ครับครับค่าของ
นี่โดน
ใช่ค่ะ
ดินครับ
ดินก่อน
ครับครับครับ
ค่ะ
โอเคเลยนะครับ
ดินดีมากครับดินได้
แล้วเดี๋ยวดูรู้จักเจ้าของสวนก่อน อันนี้ใครคือเจ้าของสวนนี่ครับ
อ่า
เจริญครับน่าเจริญครับ
คุณน้าเจริญนามสกุลนะครับ
ค่ะ
ตุ้มคำครับ
เจริญทุ่มคำและคนนี้มาจากไหนครับนี่
มาจากสวนอีกสวนหนึ่งครับ ผมจรูนสารคูลครับ
เอา โอ้จรูนสารคูลอ๋อ
จากสวนพริกเหมือนกันครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้จะมาเสนอโปรโมชั่นของดีเลยใช่ไหม
ของดี
ใช่ค่ะ นิวซันตะวันใหม่ของเรามาลงสวนลูกค้าที่ใช้ของเราตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ
โอ
ใช้ตัว้เม็ดรองพื้นค่ะ
เหรอ
ค่ะครั้งแรกนี้ ต้นพริกไม่เป็นอย่างนี้ค่ะใบร่วงใบหงิกใบงอค่ะเพราะว่าดินเปรี้ยวดินเค็มค่ะ
ครับครับ
เราก็แนะนำให้เอาตัวเม็ดมาหว่านค่ะ
โอ้แล้วคุณน้าจรูนใช้มานานไหมนี่
ค่ะ
กำลังเริ่มใช้มาได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้ว
เกือบเดือน
ค่ะ
ดีขึ้น
หนึ่ง ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่
อ๋อพริกงอกๆอย่างงี้กับสินี่ดีขึ้นมาตอนนี้
มากๆเลยครับ ดีขึ้นครับ ดีขึ้นมากๆเลย
นี่ประเภทนี้เนาะ
ครับ
ค่ะงี้งี้ก็งอเริ่มขึ้นอันนี้กำลังฉีดพรีเมียมค่ะ
อ๋อ
กำลังให้พรีเมียมกำลังจะดีขึ้นค่ะ
เป็นอย่าง
ถ้า
ค่ะ
นี้นี่
ดีมันจะเป็นอย่างนี้
จ้าใช่
มัน ไอ้เจ้าอันนี้มันเป็นตัวหงิกกับหงิกตัวงอกกับงอแน่นอนนี่มันเป็นยัง
ครับคือต้น
เมื่อก่อนมันหงิกเยอะกว่านี้ค่ะ
ไงอยู่นี่ ครับครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ใช้หรือยังนี่
ดอกมันจะร่วง
ใช่แล้วครับ
ใช้แล้ว
ใช้
ใช้แล้ว
อันนี้ใช้แล้ว
แล้วเพิ่งใช้ค่ะ
พึ่ง
อ๋อเพิ่ง
เพิ่ง
เออ
ใช้แล้วตกลงว่าสินค้าเรามีตัวไหนก่อน
ใช้เพิ่งเอาตัวนี้ใช่ค่ะ ตัวนี้คือพรีเมียม
อันนี้พรีเมียม
ที่ใบมันหงิกมันงอเราจะเพิ่งเอามาให้ใช้ค่ะ
อันนี้พรีเมียมนะครับ
จะให้มันหายใช่ค่ะ
อันนี้ตัวแรก
ไม่ค่ะอันนี้ตัวแรกตัวแรกคือตัวน้ำตัวผงค่ะอันนี้ นิวน้ำค่ะ
อันนี้นิวน้ำ
ค่ะอันนี้นิวผงค่ะ
ตัวนี้นิวผง โอ้
ค่ะนิวมิ
ใช้ควบกันไหมเนี่ย
ใช้ควบกันค่ะอันนี้นิวผงเราคือใช้ผสมกันค่ะ
โอ้โห
ผมตัวนี้
ค่ะ ฉีด ค่ะ
อ๋อ
รองพื้นแล้วก็ฉีดด้วยตัวนี้เสร็จแล้วช่วงออกดอก
ครับครับ
ออกลูกแล้วก็ต้นมันหงิกเราจะให้พรีเมียมค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วต่อไปลูก
กำลังออกลูก
อยากเรากำลังออกลูกเราอยากได้ลูกใหญ่
อืมอืมอืม
มีน้ำหนักเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ
ครับครับ
ไคโตซาน
ครับ
น้ำเขียวของเราค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้ค่ะกำลังจะแนะนำให้ลูกค้าใช้ค่ะ
อืมครับครับครับโอ้อันนี้ยังอันนี้ก็มาแนะนำก่อนตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตัวนั้นที่ใช้ไปแล้ว
ตัวนี้ใช้แล้วครับใช้
อันนี้ใช้ไปแล้วค่ะ
ครับครับครับ
ชุดนี้ใช้ไปแล้ว
อ่า
อันนี้ใส่แล้วเด้อพี่น้องหมกพริกนะเฮานี่อันนี้เขาใช้แล้วได้ผลดีเนาะ
จ้า ค่ะ ได้ผล
ได้ครับ
ได้ผล
ดี
ได้ครับ
ดีไหมนี่
ได้ครับ
เอาโอเคเลยนะ
งาม
พอใจเนาะค่ะ
ครับนี่
พอใจเนาะค่ะ
ครับครับ
อ่า
คุณพ่อค่ะค่ะ
โอเคเลย
นี่จะมานำเสนอตัวนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้เอาน้ำหนักค่ะ กับเอาลูกใหญ่ยาวค่ะ
น้ำหนักลูกใหญ่
โอ้อันนี้เหรอได้
ใหญ่ใหญ่
ใช่ค่ะ
ครับลูกใหญ่ยาว
แล้ว มันใช้กับประเภทอะไรได้บ้างเนี่ย
มีทุกอย่างครับได้อย่าง
ได้ทุกอย่างค่ะ
พืชสวน
พืชสวน
พืชสวนที่
พืชไร่
ได้ทุกอย่าง ที่ออกลูกแล้ว
ที่ออกลูกแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
ออกลูกเราใช้ตัวนี้ได้ทุกอย่างครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งมะเขือทั้งแตงทั้งถั่ว
อ่า ค่ะ
เช้าเก็บ ขีดเย็นเก็บขีดเช้าเก็บเย็น
ค่ะ
โอ้ไม่เป็นอันตรายนะ
จ้า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นไคโตซานครับ
อ่า ไคโตซานค่ะ พืชสกัดให้พืชกินค่ะ
เออเออ
ไม่ใช่เคมี
ค่ะไม่ใช่เคมี
อ๋
ไม่ใช่เคมี
ไม่มีเคมีค่ะอินทรีย์
อไม่ไม่มีเคมีเลย
ไม่มีเคมีครับ
100% ค่ะ
โอ้ครับ
ของเรา
พอ
ครับครับ
ค่ะ
ขีดเสร็จต้องพลิกมันพลิกกันถ้าขีดเสร็จเก็บไปตำได้เลย
ค่ะ
โอ้
จริงๆค่ะค่ะ
<laughs> คือการันตีขนาดนั้นครับ
โอ้เก็บปืนไปตามมังคุงได้เลยตัวนี้
ค่ะ ใช
ครับได้ครับ
่ค่ะ
ได้
เออเป็น
ค่ะค่ะ
ของเขาดีจริงๆนะครับนี่เขาก็บอกโอ้โห
เพราะว่า อ่า ไปนำเสนอตรงไหนก็ชิม
ดีไม่ดีให้ มาพิสูจน์ได้เลยครับ
ชิม ค่ะ ให้พิสูจน์
อ่า
ให้พิสูจน์ได้
ได้เลยค่ะ
ให้พิสูจน์ได้เลย
เลยครับที่สวนของ คุณจรูน
ของ
อ่าโอ
กับคุณเจริญนี่แหละ
ค่ะ
ได้เลยครับ
เคเลยนี่
ค่ะ
มาสูจน์ได้เลยเนาะพิสูจน์ได้เลยเนาะ
พิสูจน์ได้เลย
ครับครับ
ค่ะ
ให้มาดูได้เลย
อืมคนเขาใช้เขารับประกันการันตีให้เลยนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับการันตีครับ
อืม
ค่ะ
โอเคเลยครับตกลงบริษัทเราอยู่ใส่นี่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันชื่อเพ็ญศรีเพิ่มด่านกลางค่ะ ผู้บริหารของครอบครัวนิวซันตะวันใหม่ค่ะ
ครับครับ
บริษัทอยู่ที่บ้านง้อหนองแสงค่ะ เจ้าของบริษัทชื่อป๋าเผาค่ะ ป๋าเผาคุณธนากร มณีจักรค่ะ กับพี่เกตค่ะ
อืม
ค่ะ บริษัท
บริการ
คุณสิริการมณีจักรค่ะ
อ๋อครับวันนี้มากี่คนกันนี่
บ้านอยู่ที่บ้านง้อหนองแสงมากันสองคนค่ะ
อ๋อบ้านง้อหนอง
กันสองคนครับ
ค่ะ
แสง
บ้านง้อหนองแสงบริษัทอยู่ที่
คุณน้ำคำ ห้วยน้ำคำนี่ครับบ้านห้วยนี่
บริษัทอยู่ที่นะ
หัวน้ำข้ามศรีสะเกษเท่านี่บ่
ครับ
ใช่ค่ะ
บ้านน้ำคำนี่
โอ้บ้านน้ำคำโอ้ฮูจักครับโอ้ใกล้ๆเรานี่ครับคนศรีสะเกษเท่าตัวนี้
ค่ะใช่
ครับพวกสีเกตครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
แต่บริษัทอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ
บอแมนโรงงาน
อ๋อ
โอ้ โรงงาน
โรงงานโรงงาน
อยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ
อ๋อครับโรงงานอยู่ที่นครสวรรค์เนาะ
ใช่
ครับ
บริษัทอยู่บ้านงอหนองแสง
ครับผมครับครับครับเอาแล้วมีสวนไหนที่จะไปดูอีกไหมที่มาว่ามันมีปัญหา
ตอนนี้ว่าจะไปดูสวนที่มันเหลืองครับตอนนี้ จะไป
ไปดูสวนที่เขายังไม่เคยใช้ของเราเขาบอกว่าของเขาแย่ค่ะ เราจะไปดูให้ค่ะ
อ๋อ อ๋องั้นไปดูกันเลย
ไป
ครับ
ค่ะ
เลย
อ่าครับไปดู
ผมครับครับครับ
ค่ะโอเคค่ะ
นี่เราไปดูกันสวนพุ่นนะครับพุ่นอยู่พุ่นละสวนเพิ่นที่เป็นมักพริกเพิ่นที่มีปัญหาเนาะมักพริกเพิ่นจะมีปัญหาอยู่กับโมโหว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นจะแก้ไขให้อีหยังแบบไหนเนาะ ตอนนี้ไปดูสวนของคุณน้อยสะอิ่งทองนะครับนี่อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นพริกที่กำลังปลูกใหม่นะครับโอ้ยาวไปหุ่นแล้วนะครับ เป็นของคุณจัดบุตรศรีนะครับ นี่เพิ่นได้งบประมาณจากของกรมพัฒนาที่ดินมานะเมื่อปี 65นั่นนี่ได้มานะครับ ได้หนองมาแล้วก็มา ดำเนินการในการปลูกพริก โอ้เต็มเลยนี่ครับ เป็นรายได้ของ เพิ่นหลายบาทอยู่เด้อแต่ละปีเนาะเป็นแสนนะครับ เงินเป็นแสน
อ้าวเดี๋ยวใส่นิวซันแล้วก็ไม่ฉีดบักทั่วให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวอีก3-4
อันนี้
มื้อ
เป็นคนนอนเฝ้าพริกแล้วนี่คุณจัดบุตรศรีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออแม่นคน สวัสดีครับสวัสดีครับคนนอนเผาดอกคน
อะไรพริกเหรอ
คนนอนเฝ้าพริก
นี่ของเพิ่นเบิดละอ้อมน้องนี่สองน้อง
โจย
เดี๋ยวผมจะวัดตัวนี้ให้ดู ตัวที่มีเคมีเยอะๆ
ค่ะแล้ว นี่เอาดูสิ
นี่มันวิ่งเลยครับวิ่งหนีเลย
วิ่งหนีเลยมาดูเจ้าของเพิ่น
นี่จากของผมอยู่นู่นมันวิ่งมาอยู่ฝั่งนี้
ดินมันบ่ได้มันเข้มห้าวใส่หลายหลาย
ดินนี่ต้นนี้มันจะยุบครับนี่อนาคตมันจะตายไปแห้งไปเรื่อยๆแห้งไปเรื่อยๆแห้งไปเรื่อยๆครับตัวนี้
พริกมันก็สิตายมันเข้มแห้งค่ะจ้า ใส่ฝุ่นหลายกะว่าจะให้มันงาม
มันไม่ใช่ว่ามันจะให้มันงามครับมันทำให้เค็ม
ดินเข้ม
ทำให้เค็มเค็มมาก
ดินเปรี้ยวดินเข้มไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อันนี้เข้มสุดๆเลยแหละนี่
มีครั้งเดียวคือ
สอบหนึ่งใส่ได้จัก
ไร่หนึ่งครับ
สอบหนึ่งได้ไร
กระสอบหนึ่งใส่ได้ไล่หนึ่งค่ะค่ะ
ทีนี้พอเสร็จผมอยากให้เอาแบบนี้
ใส่หลายไปใต้มัน
เอาหวานทับก็ได้หรือจะโกยออกข้าง
หว่านทับลงไปหว่านทับลงไปก็ได้ค่ะเอานิวซันหว่านทับลงไปค่ะ
ทับไปเลยก็ได้ครับ มัน นิซันเนี่ยมันจะไปทำให้ตัวนี้
มันไปปรับสภาพดินค่ะนิวซันของเราปรับสภาพดินให้ดินดีขึ้นค่ะ
ให้ดินดีขึ้นแล้วก็ความเปรี้ยวความเค็มมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ แล้ว เราจะให้ตัวน้ำตัวผงไว้ฉีดด้วยช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ
ช่วยทั้งบนช่วยทั้งบน
ลองดู นะคะ
ไม่ลองแล้วเอาจริง
จ้ะ เอาจริงค่ะเอาจริง
เอาจริงล่ะ
จริงเลย
จ้ะเอาจริง
เดี๋ยวผมจะวัดตัวนี้ดูค่าของดิน มาดูก็ได้ครับ นี่มันอยู่7เนาะ
อ่า
อยู่7ตัวนี้อยู่7สุด กำลังขึ้น มันกำลังวิ่ง
อยู่หรือยัง
อย่างครับมันจะวิ่งไปเรื่อยๆ
อืม
จนกลัวมันจะหยุดเอาเองมัน
สลัดเนี่ย
อยู่หรือเปล่า
ยังครับ
ประมาณนี้ยังวิ่งเหรอ
ยังวิ่งอยู่ครับ
อันนี้เป็นค่าของดินเด้อ
ค่าของดินครับ
ค่าของดิน
ครับ ดินดีหรือบ่ดีเขามีเครื่องวัดเครื่องนี้ราคาอยู่ดีเท่าไหร่นี้
ตัวนี้ 4,000 ครับ
4,000 บาทเนาะ
ครับ
โอ้เป็นของส่วนตัวเลย <laughs> ปกติผมเคยเอาของกรมพัฒนาที่ดินมาใส่
ของส่วนตัวครับ
ตัวไหนของจีนเนาะนั้น
ของดีเด้อ
ดีอยู่อะ
กรมพัฒนาดินก็เหมือนกันครับเหมือนกันตัวนี้
ของหน่วยงาน
ดีคือกันวะ
ของหน่วยงานราชการดีเลย
ดินอยู่จุด9ครับ 5.9 ดีครับ
สีดีของ
ดีฟังนี่ดี
5.9 5.9 ดินดีอยู่นะครับ
ดีครับตัวนี้ดี
เออตัวเก็บหมู่บ้าน
กำลังเก็บสุดแรก
นี่เด้
ว่าน
ดูก่อนดูก่อนผมจะวัดให้ด้วย
ตอนมันเก็บแล้วผมมา เทื่อที่สองมันก็สิยากเด้อกันก็บ่ใส่
มาส่องดู ทางนี้
โอ้ยฉีดไข่
เออเนี่ย
โอ้
ตัวเศร้า
มาดูค่าของดินฝั่งนี้นะครับครับ
ยตั้งแต่กี้นี่ล้นหมดแถวนี่
บ่
วันนี้มันโป่งขึ้นมา
นี่เป็นไง
วิ่งเข้า
นี่มันเป็น
โป้งอะไรโป้งก็สิอยู่
มาสุดเลยครับดินไม่ได้เลยเห็นไหม
แล้วบ่เกินนี่
ดินไม่ได้เลยครับ
ดินไม่ได้นะอยู่ที่ข้าแล้วโอ้
แต่ว่าก็มีโอกาสเข้าอยู่
ไปไกลเลย
อะไรนะคะ
หมด อยู่สุดเลยครับ
สุดเลยดินสุดเลย
อยู่สุดเลยดินไม่ได้เลยไม่น่าล่ะมันถึงเริ่มใบเป็นแบบนี้
แถวนี้บ่ได้
ต้นมันถึงไม่ขึ้น
เดี๋ยวนิวซันของเราจะมาดูแลให้ค่ะ
ค่ะ
รับรอง 100% ค่ะได้แน่นอน
คือถ้าเฮาใส่แบบว่ายาเฮาก็ใส่ได้แบบ
นะคะ
ค่ะ
นิวซันจะช่วย
เดิมๆนะที่ว่ามัน
ให้พี่น้องเราได้ค่ะ
ค่ะ
ลดต้นทุนด้วยค่ะ
ลื่นยากที่ตรงนั้นเฮาก็ต้อง
นิวซันของเราเนาะ
ค่ะจะทดลองค่ะ
ค่ะ ค่ะจ้า
เดี๋ยวปกติ
ไม่ใช้เลยค่ะไม่ทดลองใช้เลยค่ะจ้า
อันนั้นเดี๋ยวคุณน้อยอันปกติเดี๋ยวของเฮารู้สึกว่ามักพริกเขาเป็นสีรู้สึกเป็นยังไงท้อบ่หมดกำลังใจไหม
ถ อค่ะหมดกำลังใจ
หมดกำลังใจ
หมดกำลังใจอะไรเลยเนาะโอ้นี่มีเขามาช่วยแล้วนี่เขามีพระเอกขี่
ค่ะ
ค่ะ
ม้าขาวมาช่วยแล้ว
ค่ะ นิวซันตะวันใหม่เรามาช่วยแล้วค่ะ
อ่า มาช่วยแล้ว
รับรอง 100% เลยค่ะถ้าใช้นิวซันของเราจะต้องได้ผล
ผม
ค่ะ
อ่า
ไม่ว่าร้อยผมว่า 1,000%
แล้วก็ลดต้นทุนด้วยค่ะ
ถ้าดีปุ๊บนี่มันก็
ดีจริงๆค่ะนิวซันตะวันใหม่ของเรา
1,000% ครับ
อืม
อยู่ที่ บ้านง้อหนองแสงจังหวัดศรีสะเกษของเรานี่แหละค่ะ
เจ้าของบริษัท
แต่ โรงงานอยู่นครสวรรค์ บริษัทอยู่บ้านเราใกล้ๆเรา เจ้าของบริษัทคนบ้านนอกเรา จะช่วยให้พี่น้องเราได้เงินค่ะ แล้วก็ลดต้นทุนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคเราไปดูวิธี
ค่ะมา
สา
ไปเลย
จ้ะ
ธิตครับ
ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ วันนี้
จะไปฟังหลายคน
ฟังหลายคนเนาะ
ตายศยายเป่งก็มาลงสวนพริกค่ะ
ไปฟังนู่น
หลายหลายแปลงเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็วันนี้ก็จะมาสาธิต ให้พี่น้องดูลงสวนเรียบร้อยแล้วค่ะไปวัดค่าดินค่าอะไรเรียบร้อยแล้วไม่หมวกไม่ใส่อย่างนี้แหละ
เปิดหมวกหน่อยครับ
หน้าไม่ละ
ค่ะค่ะไม่ค่ะอยู่ในร่มแต่ก็ช่างมัน จะมาสาธิตให้น้องดูตัวเม็ด เนาะเราลงสวนแล้วเราวัดค่าดินเรียบร้อยแล้วเห็นพริกแล้วว่ามันเป็นยังไง วันนี้ก็จะต่อไปก็จะมาทำตัวเม็ดให้ดู ขั้นตอนต่อไปก็ ดิน จะทำดินให้ดู แต่น้ำส้มหมด
น้ำซุปหมดแล้วมา
จ้ะ อันนี้ อินทรีย์ท้องตลาดค่ะอันนี้อินทรีย์ค่ะ นี่ให้น้องดูนะคะอินทรีย์
มีตลาดตัวนี้ อีซี่ตลาด
จ้า ค่ะเปรียบเทียบกัน เราก็ไม่รู้นะอันนี้ก็เคมีค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้ากระต่าย
โฆษณาเข้าว่าเป็นยัง คือเราไม่อยากโฆษณา
จะไล่นั่นนี่
แต่ว่าเคมี
ครับ
จ้ะอันนี้เคมี อันนี้อินทรีย์เป็นหลักอันนี้ คือนิวซันของเราค่ะ นิวซันที่เรามานำเสนอ นี่ค่ะ นิวซันของเรานะคะ
ใกล้ๆครับน้องจะได้เห็น
นั่งนี่เลย
หยังดอก
แม่เพี้ยนแล้วเนาะ
จะได้ดูว่ามันการวิธีการแตกตัวมัน
การแตกตัวของ
ไวไหม มัน
เป็นสาร
เร็วไหม
ห้า
แต่เขาเฮ็ดแบบนี้
มันเข้าช่อง
เขาช่องเขา ลืมไปลืมไป
เขาไม่พูด
ตัวนี้5 ถึง 7 วิมันจะละลาย
ไปนั่งใกล้ๆไปเบิ่ง
ใกล้ๆดิดูใกล้
มาดูนะคะ
เอาไปเบิ่ง
5 ถึง 7 วิจะละลายหมดเห็นไหมคะ
เวลาถูกน้ำใช่ไหม
ใช่เห็นไหมนี่ มันเริ่มแตกแล้วนะ เหมือนสิ่งมีชีวิตไหม ปะแปะปะแปะเห็นไหมนี่ แตกแล้วค่ะ อันนี้อินทรีย์ อันนี้เคมี อันนี้นิวซันตะวันใหม่ค่ะ ให้น้องดูว่ามีกี่สี มีกี่สีคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เยี่ยม ตายังใช้ได้ ทีนี้ พี่จะอธิบายให้ฟังค่ะ คือตัวสีขาวขุ่นนี้คือทำจากแร่ขาวชั้นลึก ค่ะ กุ้งหอยกระดองปู จะมีแคลเซียมสูง จะไปขยายโครงสร้างของดินเรา ทำให้ดินเราร่วนซุย เรียกว่าโดโลไมต์นี่คือโดโลไมต์ค่ะจ้า แร่โดโลไมต์
ปูนขาวอะไรบ้างค่ะ
เนี่ยโดโลไมต์กับปูนมาน เขาเอามาทำนี่เขาจะบอกไว้เลยในกระสอบค่ะจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันมีกุ้งหอยกระดองปูด้วย จะมีแคลเซียมจ้ะ ทีนี้ เม็ดที่สองเม็ดสีดำนี้ ฮิวมิก ฮิวมิก ก็มันก็ดีอยู่แล้วจากซากพืชซากสัตว์เนาะใบไม้ทับถมกันนานๆก็39 ชนิด สกัดให้พืชกิน ไล่แมลง มีตัวไล่แมลงด้วย สารสะเดา สารส้มควันไม้ ขิงข่าตะไคร้ แล้วก็ ใบตำลึง ใบตำลึงไม่เคยเหลืองเนาะเขียวตลอดเนี่ยใบตำลึง แล้วก็ฟักทองเอาน้ำหนัก หนึ่งฟักทองแล้วก็ ผักเกษตรผักกระถินบ้านเฮ้านี่นะเป็นมาสกัดจ้ะ ทำให้เขียวได้นาน เขียวได้30ถึง90 วัน พอมันเขียวได้นานมันก็จะทำให้ใบมันใหญ่ ขยายเซลล์ใหญ่ สังเคราะห์แสงได้ดี พอสังเคราะห์แสงได้ดีมันก็จะ สร้างคลอโรฟิลสร้างคลอโรฟิลสร้างคลอโรฟิลเสร็จแล้วก็ลำเลียงแป้งอาหารน้ำตาลสู่ต้น ค่ะนี่สุดยอด เสร็จแล้วตัวนี้คือไฮไลท์เลยตัวสีชมพู สีชมพูนี่คือไตโคเดอร์มาไตโคเดอร์มานี้เชื้อราดีไปกัดกินเชื้อราร้ายในดิน สวนยางที่ไม่ไหล5 ปี 10 ปีเราลงสวนไหนเราได้ผล คือสามารถฉีดลำต้นคือ พืชตระกูลเดียวที่ ให้ทางลำต้นได้คือยางพารา เราไปสาธิตให้เขาดูเขาบอกว่าไม่ไหลมา5 ปี 6 ปีเหมือนเมื่อวานไม่ไหลมา5-6 ปีเราไปฉีดให้เขาแล้วก็ใส่ทางรอบต้น30 นาทีเท่านั้น มันก็ไหลให้เขาดู หยดติ้ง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 เราก็เขาก็ซื้อของเราจ้ะ นั่นแหละนี่คือไตโคเดอร์มาเชื้อราดีกัดกินเชื้อราร้าย หนึ่งเดียว
ของทหาร
อยู่บึงบูร
นี่เป็นดินเปล่าๆมันเนาะ
ค่ะดินทรายค่ะ
ดินเปล่าๆดิน
จากมัน
ดิน
ทรายเนาะ
ไม่ดี
ทราย
ทีนี้ผสมอะไรลงไป
ใส่ขี้วัวเยอะ
ผสมนิวซันลงไปค่ะเนี่ย
เราก็ ขี้วัวเยอะมันเป็น โรค
จะทำให้ดู
ต้นแรกมันนี่
นี่ตอนแรกเลยหมด
ว่า อุ้มดินอุ้มน้ำไว้จริงๆไหมเวลาแล้งมันทนแล้งทนฝนเพราะว่าถ้าใช้ของเรานี่มันอุ้มดินอุ้มน้ำเอาไว้
ผมบอกเกียร์ ออกหมดแล้ว
ทนแล้งทนฝน
ต้นมันไม่ขึ้นมันก็แดงเหมือนกันตัวแรก
กาสวนอื่นเขาใช้เคมีมันจะตายหมดแต่ของเราไม่ตายค่ะ
นี่
จะดูนะคะ
ใหญ่นี่เห็นหมดพริกเรา
ไปยัง
แล้วคนบึงบูร
น้ำเราอยู่ไหนเมื่อกี้
บูด
ค่ะ
บ้านเฮาก็เอิ้นปุ๋ยเนาะ
วัสดุ ไม่ให้เรียกเลยค่ะ
ไม่เรียกเลย
ใช่ค่ะวัสดุปรับปรุงดินค่ะท่าน
โอเคครับ
ค่ะ แต่ที่ประเทศกัมพูชาประเทศลาวเขาปุ๋ยเต็มร้อยแต่ของเราไม่ได้
ประเทศเขาเรียกปุ๋ยเต็มร้อยเลย
เพราะว่า เรา
เขาสั่งไปคนละ30 ตันเนาะ
โอ้ยจะมา30 ตันคนละเจ๊กพ่วงวง
เนี่ยไปวังหัน30 ตันก็ลง
เขาจดทะเบียนกับ
เสียประเทศลาวมา
กระทรวงเกษตรว่าวัสดุปรับปรุง
เขมร
นี่นะน้ำมันไปหา
ดิน
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะถ้าปุ๋ยมันต้องมีสูตร
ครับครับ
ใช่ค่ะ
เป็นของศรีสะเกษเราเองนะครับนี่
ใช่ค่ะอยู่บ้านง้อหนองแสงค่ะ
ตาม มีเบอร์โทรด้วย
ค่ะมีเบอร์ค่ะ
เดียว
อันนี้นี่พรีเมียม ตามด้วยสี่ซองนี้นะคะสี่ซองค่ะนี่คือฟลาวานอยด์อันนี้อะมิโนค่ะอันนี้ ธาตุเหล็กค่ะอันนี้โปรตีนค่ะ
โอเค
สี่ซองนี้ผสมเข้า
200 ลิตร
ได้200 ลิตรอะค่ะ เราจะไปผสมกับ ตัวฮิวมิกน้ำ ตัวนิวน้ำเรากับฮิวมิก
ผง
ผงเราเนี่ยค่ะผสมกันฉีดได้ค่ะค่ะ นี่แหละ สวนที่เขาใช้มาก่อนได้ผลเขาผสมฉีดค่ะ สวยงามค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ นี่ต่อน้ำเนี่ย เห็นไหมคะ ประสิทธิภาพของเขาแรงมากค่ะ เป็นฝอยๆพันเท่าของเส้นผมเห็นไหมคะ
อืม
รุนแรงมากไหมตัวเอง เห็นไหมนั่นปรื๊ดนี่แหละ เป้หนึ่งได้นี่
ปีนึงแล้วอันนี้นี่
หนึ่งสอด
ซองนี่เจ้าสีได้จักถังละบาท
จริงๆแล้วก็ใช้แค่หนึ่งช้อนแต่บาง
เอามือคนโหลด
คนเลย
คนก็
เออเอามือคนเอาเลยก็ต้องแว่นี่
เอามือคนก็ไม่มีปัญหาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยตัวนี้ตัวน้ำของเราค่ะ ตัวน้ำของเรา นี่ เราเอาไปฉีดพืชทั่วไป ถ้ายางถึงจะฝาข้างนอกสองฝา แล้วก็ตัวนี้สองช้อน แต่อันนี้นี่พืชทั่วไปเราจะใช้แค่นี้ค่ะ ใช้แค่นี้หนึ่งช้อนกับหนึ่งฝาค่ะนี่พืชทั่วไปค่ะ
พ่อละ
แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็
ถังหนึ่ง
เหลือเฟือ
20ลิตร
สวยงามต่อถัง20 ลิตร แค่นี้ค่ะ
16 ลิตรก็ได้20 ลิตรก็ได้ไม่เป็นไร
จ้ะ มันจะเกินหน่อยหรือว่าขาดหน่อยก็ไม่เป็นไร เกินก็ไม่ตายค่ะ เกินเยอะๆก็แค่น็อกเหลืองนิดนึงเดี๋ยวมันก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ
ส่วนมากไม่ค่อยน็อกหรอกส่วนมากไม่ค่อยน็อก
แต่ถ้าเคมีนี่ตายเนาะเคมีตายของเรานี่ไม่ตายแค่นี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จสิ้น
กัดติดน้ำได้ เออปกติเอาเล่าก็ได้ดอกอันเขาปลูกอยู่นี่ประมาณจากไรนี่
มัน ถึงไรบ่หมู่
โอ้ถึงแหมเบิ่งแล้วมันหลายอยู่
แต่ว่าน้องกับน้องสองไร่แล้วแต่ปลูกที่เราไร่หนึ่งเนาะ
หนองสองไรก็มีสองหนองเด้
สองน้องแล้วร่วมหมด
หนองเดี๋ยวก็ไปสี่ไร คือที่ในคู่ขั้นคู่นี่ก็เออหลายอยู่หลายอยู่
เออนี่ พูด
โอ้แต่รวมแล้วของเฮานี่ทั้งหมดนี่ได้เช็คมั้งว่ามันจักร้อยต้นจักพันต้น
พูด บ่ฮู้บ่ได้เช็คหรอก
โอ้ <laughs> เป็นหมื่นๆเป็นหมื่นๆเลย
ประมาณพูดมันป๋องหนึงก็เท่าไหร่ ป๋องหนึงก็ ป๋องหนึงมันเท่าไหร่วะ
ไผเลยสิเอาหูน้ำบ่เคยใส่
ป๋องไง มัน14,000
โอ้หมอพี่กันเบี้ยพี่กัน14,000ต้น
อันนี้ก็ วันนี้ก็เอาอันอื่นมาผมเอามาหลายเอาของเขามาก็หลาย
อ๋อแสดงว่าประมาณ30,000พุ่นเด้อ ปีที่แล้วเฮาขายพริกได้อยู่ที่ประมาณราคาเท่าไหร่
บ่ได้ขายได้บ่ได้เลย
ปีกายนี่บ่ได้
บ่ได้
มีปัญหาเรื่องหยัง
เรื่องมาพริกนี่ละ
เรื่องมันบ่งามบ่หรือจังได หรือว่าหมากพริกบ่มีราคาหรือจังได
มันมีราคาอยู่แต่มันบ่ถึงว่าพริกนี่
อ๋อ
บ่ได้บ่
ปีที่แล้วนี่อันผู้ชาวสวนพริกนี่แล้วเลยเนาะ ชาวสวนพริกนี่เราแย่เลย ไม่มีใครได้เลย
แย่แล้วมันบ่ทำบ่ได้ ปีนี้ก็จะไปจะได้บ่ฮู้อีก
เออ แต่ว่าก็ดูดีอยู่ดอกมันก็มีอันโตหงิกโตงอบ้างเนาะ
ธรรมดามันก็ต้องให้ เดี๋ยวมันเงียบไปเลยมันเป็นไปบ่ได้เนาะ
เออ ก็โอเค อันนี้เฮายังบ่ทันได้ต่อยใต้หยังจักเทื่อเนาะ
ต่อยตรงหมู่บ้านนี่
เอาต่อยแล้วบัดนี้ ได้หลายกิโลไหน
ได้แล้วได้แค่นี้กิโล
ต้นมัน